มันอังกฤษฝรั่งเศสขออนุญาตไปแบบว่าปลดล็อกโบที่กรามก่อนเพราะว่า บอกได้เลยค่ะคอลึกแปดเมตร
โอ้โห
ค่ะว่าฝึกเดินแต่ว่าไม่ได้เป็นเดินแบบนะคะดิฉันจะเดินไปกับกรุงเทพเชียงใหม่
เดินอะไรคะ
ค่ะนี่คือนักเรียนคนใหม่ของมิวส์ค่ะ
ค่ะ
บอกได้เลยนะคะว่าฝึกเดินแต่ว่าไม่ได้เป็นเดินแบบนะคะดิฉันจะเดินไปกับกรุงเทพเชียงใหม่
เดินอะไรคะ
ค่ะ
สวยนะคะคุณหานี่ผอมกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ
สวยค่ะ ก็ช่วงนี้ไม่ได้ดู ดูแต่มันค่ะ
อ๋อเหรอคะอ๋อเหรอ หยุดกินของไทยได้แล้วหยุดกินของไทยได้แล้วอยู่ต้องหันมาแบบว่า
ค่ะ
บริโภคของต่างชาติ
ไส้กรอกไส้กรอกเยอรมันฝรั่งเศสอเมริกันอะไรอย่างเงี้ย
นี
เอ่อนี่เราคือพูดถึงเรื่องอาหาร
อร่อยกว่า
อาหารการกิน
การกินของตอนอาหารเช้า
อยู่อร่อยกว่า
อร่อยกว่านะคะ
เหรอฮะจริง
จริงๆใช่
I I confirm เพราะของ I นี่คืออังกฤษสิงคโปร์ญี่ปุ่น
งั้นเดี๋ยวถ้าจะ
จีน
ไส้กรอกรวมกรอกรวม
ไส้กรอกรวมไส้กรอกรวม
ไส้กรอกรวม ไส้กรอกรวมอ่ะเดี๋ยวถ้าจะไปกินถึงแบบว่าเยอรมันอังกฤษฝรั่งเศสขออนุญาตไปแบบว่าปลดล็อกโบที่กรามก่อนแบบว่าปลดล็อกโบที่กรามก่อนเพราะว่าเพราะว่าลักษณะมันต้องถอดกรามให้ได้แบบเหลือง
คิดว่าการเดินแบบของคุณจะเอาชนะเยอรมันได้ไหมคะ
ก็ไม่มั่นใจหรอกค่ะแต่ว่าดิฉันก็เป็นคนขยันเดินค่ะ บอกได้เลยค่ะคอลึกแปดเมตรสายออกไม่น็อกน้ำค่ะสายออกไม่น็อกน้ำค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวนะ
ออกแต่ไม่น็อกน้ำค่ะ
ออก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 ที่พูดคือออกออกเหล็กค่ะ
อ่า ค่ะ